รายการสถานีความคิดเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับบุคคลทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับดิฉันสุวิญญานุ่นพันธ์ในรายการสถานีความคิด รายการที่จะเปลี่ยนมุมมองท่านผู้ชมคิดรอบด้านมากขึ้น ท่านผู้ชมคะชีวิตคนเมืองอย่างเรานะคะ นับวันก็หาสีเขียว ความใกล้ชิดกับธรรมชาติยากขึ้นทุกวันนะคะ เราใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน ในคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์และใช้ชีวิตอยู่ในรถที่ทำงาน ชีวิตประจำวันของเราก็มีอยู่เท่านี้ค่ะ หลายๆ คนค่ะก็โหยหาธรรมชาตินะคะ อยากจะกลับคืนสู่ธรรมชาติค่ะ อยากจะไปใช้ชีวิตในต่างจังหวัด ในขณะที่ภาคเกษตรกรในต่างจังหวัด ก็กลับมาใช้ชีวิตทำงานในเมือง เพราะว่าค่าแรงสูงกว่านะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ มีคนในสังคมเมืองจำนวนหนึ่งค่ะ ก็อยากจะกลับไปหาธรรมชาติด้วยวิธีการที่ง่าย ๆ ค่ะ โดยการปลูกผักปลอดสารพิษไว้กินเองค่ะ ซึ่งการปลูกผักปลอดสารพิษนั้น แม้ว่าจะดูเป็นไปไม่ได้สำหรับสังคมเมืองนะคะ แต่ก็แนวคิดนี้ก็เป็นไปได้และทำสำเร็จมาแล้วค่ะ บ้านในสังคมเมืองเราที่มีพื้นที่จำกัดเนี่ยแหละค่ะ เราจะสามารถปลูกผักให้ใกล้ชิดกับธรรมชาติและที่สำคัญนะคะ ผักปลอดสารพิษทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีสารพิษตกค้างค่ะ ซึ่งต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาจำนวนมากนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มทั้งร่างกายและจิตใจทีเดียวค่ะ วันนี้รายการสถานีความคิดจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องนี้กันค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เราเคยฝันกันว่า พลังงานและผลิตภัณฑ์จากวัสดุสังเคราะห์ จะไม่เพียงปลอดภัยต่อทุกชีวิต แต่จะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้ ไม่มีวันหมด วันนี้พลังความรู้ได้เริ่มสร้างนวัตกรรมมากมายที่เราเคยฝันให้กลายเป็นจริง กลุ่มปตท เชื่อมั่นว่า วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
คุณผู้ชมคะ กลุ่มปตทได้ขยายโอกาสให้สินค้าชุมชนหรือผลิตภัณฑ์โอท็อปได้มีพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้า เพื่อให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง พร้อมรับมือกับการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 โดยได้จัดทำโครงการสนับสนุนการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปในสถานีบริการน้ำมันปตท หรือ OTOP by PTT ภายใต้แคมเปญสร้างรายได้ให้ชุมชน ให้ทุกคนมีรอยยิ้มด้วยของฝากทุกการเดินทาง เพื่อจำหน่ายสินค้าโอท็อปที่คัดสรรมาแล้วกว่า 900 รายการ โดยจำหน่ายผ่านจุดจำหน่ายสินค้าหรือ kiosk ร้านสถานีของฝาก ตลอดจนการจัดกิจกรรมตลาดนัดโอท็อปอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งดูแลเรื่องบรรจุภัณฑ์ให้ได้มาตรฐาน ซึ่งปีนี้ได้วางจำหน่ายสินค้า OTOP by PTT แล้ว 50 สถานีบริการน้ำมันทั่วประเทศค่ะ
เราเชื่อว่าโดยวิธีการจ่ายสินค้าแบบนี้เนี่ยนะฮะก็จะได้มีโอกาสเนี่ยมาช่วยกันทำให้เศรษฐกิจชุมชนนี่ดีขึ้นนะครับเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่าย แล้วก็เป็นการยกระดับคุณภาพของสินค้าของ OTOP ด้วยครับแล้วถ้าประสบความสำเร็จเนี่ยเราคิดว่าอยากจะขยายไปในสถานีบริการของปตทที่ประเทศเพื่อนบ้านด้วย นะครับก็จะเป็นการกระจายสินค้า OTOP ของเราครับอย่างยั่งยืนครับ
ไปขายตามนัดเนี่ยรายได้จะสู้ที่จะปตทไม่ได้ มาที่ปตทได้ประโยชน์เยอะเช่นว่า เพิ่มผลกำไรขึ้นประโยชน์ขึ้นนะครับถ้าว่าไปตามนัดเนี่ยประโยชน์มันน้อยเพราะว่ามันจะพอดีทุนซะเยอะนะครับมาปตทที่จัดเนี่ยจะได้คุ้มค่าฮะคุ้มค่าผมชอบอยู่อย่างว่าโครงการของโอท็อป ที่จัดมานี่คือเป็นของมีคุณภาพ ทุกอย่างนะครับถ้าว่าของไม่มีคุณภาพจะมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้เลยถ้าคนเดียวครับรับรอง 1000% นะฮะ
และหากคุณผู้ชมผ่านไปที่สถานีบริการน้ำมันปตทสาขาแหลมฉบังขาเข้าจังหวัดชลบุรีแล้วล่ะก็ อย่าลืมเข้าไปมีส่วนร่วมในการส่งเสริมสินค้าจากชุมชน ในร้านสถานีของฝากได้ทุกวันนะคะ และที่พิเศษไปกว่านั้น คือจะมีตลาดนัดทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน ท่านผู้ชมคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณนครลิ้มปะคุปถาวร หรือคุณปิ้นค่ะ เกษตรกรคนเมืองเจ้าของศูนย์การเรียนรู้เกษตรในเมืองบ้านเจ้าชายผักค่ะ สวัสดีค่ะคุณปิ้นคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วงแรกอยากถามคุณปิ้นก่อนว่า คิดยังไงถึงเราถึงอยากจะปลูกผัก ในเมืองขึ้นมา
เพราะว่าตั้งแต่ผมมารู้จักเรื่องที่เรียกว่าการเกษตรยั่งยืนเนี่ยครับเลยมีแรงบันดาลใจแล้วก็อยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องการพึ่งพาตนเอง
อืม
นะครับก็เริ่มจากด้านที่เราทำง่ายๆคือเรื่องด้านอาหาร
ค่ะ
นะครับว่าเออเราเป็นคนเมืองนะเราจะมาปลูกผักไว้ทานเองได้ไหม
อืม
นะครับ
เริ่มจากการสนใจอยู่แล้ว
ครับ
สนใจว่าอยากเป็นคนชอบทานผักป่ะหรือยังไงหรือว่าเราคิดว่ายาฆ่าแมลงมันเยอะเหลือเกินหรือยังไง
คือ ไม่ครับคือผมสนใจว่า ถ้าเราทำเกษตรเนี่ย
อืม
ชีวิตเราจะมีความสุขคือผมคิดง่ายๆอย่างเงี้ยว่าและยิ่งต้องเป็นเกษตรที่มันมีความยั่งยืน
อืม อืม
ก็คือเป็นเกษตรที่คล้อยตามแนบชิดธรรมชาติอย่างเกษตรที่เราเรียกว่าเกษตรอินทรีย์เกษตรธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เพราะผมเห็นแบบอย่างของคนที่ทำแบบนี้มาหลายคน
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ผมอย่างเงี้ยท่านไปสอนผมสมัยเราเป็นนักศึกษาอย่างเงี้ย
อืม อืม
ท่านขี่จักรยานไปสอนอายุ75ปี
อืม
ขี่จักรยานจากตลาดไทยมาธรรมศาสตร์รังสิตอย่างเงี้ย
อืม
อายุ 75กลับไปดูบ้านท่านท่านปลูกผักกินเองปลูกข้าวกินเอง
อืม
ผมมีโอกาสไป เรียนรู้ในทั้งในและต่างประเทศอย่างเงี้ยเราเห็นคนทำเกษตรอินทรีย์ก็มีความสุข
ค่ะ อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศเนี่ยก็จะมี เกษตรกรหลายคนเนี่ยก็ หมดหนี้หมดสินนะส่งลูกเรียนมหาวิทยาลัยได้
อืม อืม
นะครับแล้วก็มีรายได้รายวันรายปีแล้วก็ในระยะยาวเป็นบำเหน็จบำนาญให้ลูกได้ใช้ได้
ค่ะ
ในต่างประเทศก็เหมือนกันผมไปประเทศออสเตรียอย่างเงี้ยประเทศเขานี่นโยบายประเทศเขาเนี่ยคือขอให้คนมาทำเกษตรอินทรีย์เลย
ค่ะ
แล้วเขาส่งเสริมได้มากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกนะปัจจุบันน่าจะเป็นอันดับหนึ่ง
อืม อืม
เพราะว่า22คนใน10คนของเกษตรกรบ้านเขาเนี่ย
ค่ะ อืม
ทำเกษตรอินทรีย์ ทำเกษตรที่เป็นเกษตรธรรมชาติอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เหตุผลก็ไม่มีอะไรยากนะขอให้เขาได้ครอบครัวเขาได้สิ่งที่ดีที่สุด
อืม
ให้ประเทศเขามีความสวยงาม
ค่ะ
ให้มีทัศนียภาพที่ดีมีสิ่งแวดล้อมที่ดี
อืม ค่ะจริงๆแล้วแนวคิดของคุณปินนี่เหมือนจะสวนทางนะ
อืม ครับ
กับคนรุ่นใหม่หรือว่ากับคนในสังคมเมือง
อา ครับ
คือทุกคนหลีกหนีอาชีพเกษตรกรแม้ว่าจะเป็นสังคมชนบทก็ตามคือทุกวันนี้คนทำเกษตรกรน้อยลงไม่ค่อยมีใครอยากเป็นเกษตรกรรู้สึกไหมคะ
อืม คือมันเป็นความย้อนแย้งนะในปัจจุบันเนี้ยคือโอเคเรามีการศึกษามาบ้างนะครับเราก็พบว่า
อืม
คนที่มาจากครอบครัวเกษตรกร
อืม
ในปัจจุบันเนี้ยเริ่มจะมีน้อยลง
ค่ะ ใช่
หมายถึงว่าจะมาทำเกษตรน้อยลง
ใช่
นะครับยิ่งถ้าเกิดคนที่ทำเกษตรแบบเต็มเวลานะ
ค่ะ
เป็น full time farmer อย่างเงี้ย
อืม
พวกนี้เขาก็จะอยู่ ไม่ถึง 40%ละประมาณ 38%
อืม ลดลงเรื่อยๆ
ของประชากรทั้งหมดลดลงเรื่อยๆนะครับ
อืม
แต่ในทางสวนทางเนี่ยในทางกลับกันเนี่ยที่ผมบอกว่ามันเป็นความย้อนแย้งเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็คือตอนนี้คนที่อยู่ในเมืองเนี่ยชักอยากออกมาทำเกษตรมากขึ้น
เออนั่นน่ะสิ
เออ อันนี้นะครับมันเกิดจากหลายเหตุผลอันแรกก็คือหนึ่ง
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยคนที่อยากทำเกษตรก็คือคนที่อยากมีชีวิตดีๆหลังเกษียณ
อา
นะครับอยากมี สวนอยากอยู่บ้านสวนอยากทำเกษตรอยากทำอะไรบ้างนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันเพิ่มมากขึ้นจากกลุ่มคนกลุ่มนั้น
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คือมันกลายเป็นว่าคนที่อยู่ในเมืองเริ่มทำงานในเมืองแล้วไม่ชอบชีวิตแบบนี้
อืม
ชีวิตที่เร่งรีบ
อืม
ชีวิตที่ไม่เป็นนายตัวเองชีวิตที่ทำแล้วสุขภาพเสื่อมโทรมอยู่ในรถวันละ8อยู่ในรถวันละ5ชั่วโมงอยู่ในออฟฟิศวันละ8ชั่วโมงกินข้าววันละครึ่งชั่วโมง
อืม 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 อืม
แบบนี้มันทำให้มนุษย์หมดอายุเร็วขึ้น
อืม อืม อืม
อะไรต่างๆเงี้ยคนก็เลยอยากจะหันเหไปใช้ชีวิตที่มันช้าๆลง
อืม อืม
ช้าๆลงแล้วก็ใส่ใจกับสุขภาพตัวเองมากขึ้นอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี
อืม ค่ะ
ต่างๆเงี้ยก็เลยมีคนผันออกมาอยากทำเกษตรเยอะ
อืม
นะครับโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้อายุ ก็จะลดหลั่นลงมา
ค่ะ
ประมาณอายุไม่เกิน40ปีเนี่ยเริ่มจะคิดเริ่มคิดอย่างนี้แล้วเริ่มอยากจะมาทำการเกษตรแบบนี้
ก็จะเริ่มคิดกันอย่างนี้ละ อืม อืม แต่ว่าแนวคิดเกษตรของคุณปินจะต้องเป็นเกษตรอินทรีย์
ครับ
คือเกษตรที่ไม่มีสารพิษ
ใช่ฮะสิ่งสำคัญก็คือเราพยายามทำการเกษตรที่มันคล้อยตามธรรมชาตินะฮะไม่พยายามเอาสิ่งที่ไม่มีอยู่ในธรรมชาติมาใช้ในการกินอยู่ของเรา
ค่ะ อืม อืมสารพิษทั้งหลายปุ๋ยยาฆ่าแมลง
นะครับ สารพิษทั้งหลาย คือหลายคนเนี่ยเราจะบอกว่าปุ๋ยเนี่ยเป็นอย่างปุ๋ยเคมีเนี่ยไม่ใช่สารพิษนะครับเป็นสารสังเคราะห์เป็นอะไรเป็นอาหารพืช
อืม ไม่ใช่ อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีการสะสม
ค่ะ
ได้นะครับแม้ว่าจะเป็นอาหารของพืชก็ตาม
อืม
นะครับก็อย่างปีที่แล้วเนี่ยที่อาจารย์ที่มอเกษตรเนี่ยท่านเอาผักในท้องตลาดเนี่ยนะครับเอาไปตรวจวิเคราะห์เทียบกันก็คือเป็นผักที่เราใส่ ปลูกในรางที่เรียกว่าผักไฮโดรโปนิกที่มีการใส่ปุ๋ยเคมีกับน้ำไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็
ที่ไม่ใช้ดิน
ที่ไม่ใช้ดินนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นผักที่เราปลูกแบบอินทรีย์ก็คือไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ฆ่าแมลง
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นผักที่เราปลูกกับดินแล้วใช้ปุ๋ยเคมีใช้ยาฆ่าแมลงตามปกติ
อืม เทียบกัน
นะครับเอา3อย่างมาเทียบกันนะครับแต่คราวนี้ก็ไม่ได้เทียบในเรื่องของสารพิษตกค้างแต่เทียบกันในว่าอันไหนจะมีปุ๋ยตกค้างในผักมากกว่ากัน
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าผักไฮโดรโปนิกเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะมีปุ๋ยตกค้างสูงที่สุดเลย
อืม อืม
นะครับเพราะว่าสะสมวัดดูแล้วเนี่ยปุ๋ยตกค้างในผักไฮโดรโปนิกเนี่ยสูงสุดเลยเพราะเขากินตลอดเวลา
อืม อืม
พอกินตลอดเวลาไอ้ปุ๋ยที่ตกค้างอยู่ในผักตลอดเวลาเนี่ยมันก็มีลักษณะเหมือนเรากินเนื้อสัตว์มากเกินไป
อืม ค่ะ
เหมือนเรากิน สารปุ๋ยหมูเนื้อหมูที่ใส่สารเร่งเนื้อแดงเหมือน
อืม
เรากินไส้กรอกที่ใส่ดินประสิวเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ
ปุ๋ยที่ตกค้างถือว่าเป็น
มันเป็นสารก่อมะเร็ง
สารก่อมะเร็งซึ่งไม่ดี
นะครับ ก็คือ
ก็คือไม่ใช่ยาฆ่าแมลงกับเขาเนี่ยปุ๋ยที่ตกค้างแล้วอืม
ครับปุ๋ยที่ตกค้างก็คือเป็นสารก่อมะเร็งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในปุ๋ยธรรมชาติที่เราใช้ก็มีโอกาสแต่ว่ามันมีโอกาสน้อยมากเพราะเราใส่ปุ๋ยพวกนี้ไม่ได้มีความเข้มข้นสูงแล้ว
อืม อืม อืม
มันเป็นปุ๋ยที่เขาเรียกอะไรมันต้องมีการย่อยสลายก่อนแล้วพืชถึงจะเอาไปทานได้แต่ปุ๋ยเคมีนี่คือปุ๋ยที่
ค่ะ อืม
ย่อยเขาเรียกอะไรละลายน้ำแล้วซึมให้พืชใช้ได้ทันที
อืม โอ๊ยแต่จริงๆอย่างงี้นะมันก็เป็นการเข้าใจผิดเพราะเราคิดว่าผักไฮโดรโปนิกเนี่ย
นะครับ ครับ
มันจะเป็นผักที่ปลอดยาฆ่าแมลงเพราะว่ามันไม่ได้ใช้
ครับ ครับ
มันปลูกกับน้ำแล้วมันไม่ต้องใส่ยาฆ่าแมลงเลยแต่มันกลับไปมี
ครับ ครับ มันมีผลด้านอื่นแทน
ผลด้านอื่นแทนอืม
นะครับก็คือเราเข้าใจถูกแล้วว่ามันปลอดยาฆ่าแมลงเพราะส่วนใหญ่เขาไม่ใช้แต่ว่า
ใช่ ค่ะ
สิ่งอื่นที่เราไม่ได้คาดคิดเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการที่ปุ๋ยเนี่ยตกค้างอยู่ในตัวผักมากเกินไป
อืม อื ม ค่ะ
ซึ่งจริงๆถ้าเขาจะทำให้ถูกต้องตามมาตรฐานคนปลูกไฮโดรโปนิกเนี่ยต้องปลูกด้วยน้ำเปล่าเนี่ยอย่างน้อย4วันถึง2อาทิตย์
อืม อืม
มาให้เราทานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ยังมีการทดลองทดสอบอย่างอื่นอีก
ค่ะ อืม อืม
อย่างเช่นว่าเราเอาผักเนี่ย
ค่ะ
ที่เราปลูกแบบธรรมชาติ กับที่ปลูกแบบ
อืม
เคมีเนี่ย
อืม
เอามาใส่ไว้ในถุงอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วปล่อยให้มันเน่า
อืม
นะฮะเวลา
ไม่ได้แช่ตู้เย็นอะไรไว้ในอุณหภูมิปกติเลย
คือผักต้นเท่ากันปลูกพร้อมกันน้ำหนักเท่ากัน
อืม ค่ะ
นะครับอันนึงใส่ปุ๋ยเคมีอันนึงไม่ใส่ปุ๋ยเคมี
ค่ะ
นะครับไม่ อันนึงปลูกแบบอินทรีย์นี่แหละแต่อันนึงปลูกแบบใช้สารเคมีเนี่ย
อืม อืม
เอามาเทียบกันแล้วปล่อยให้มันเน่าแล้วเราลองดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะ
อืม อันไหนปลูก
อันนี้คือปลูกแบบออร์แกนิกเห็นไหมครับ
ออร์แกนิกคือใบมันเหลืองเยอะ
แบบออร์แกนิก ใบออร์แกนิกเนี่ยมันเห็นว่ามันจะเป็นไงฮะมันจะแห้งเหมือนใบไม้
แห้ง อา
จะแห้งตายเป็นใบไม้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่อันที่เราปลูกแบบเคมีเป็นยังไงครับ
มีเน่าด้วยอะ
มันก็ยังเน่าเละเป็นน้ำ
อืม
นะครับ นี่คือความต่าง
อืม
ใช่ไหมครับที่เราทดลองเองได้นะ
อืม
คือ ผมก็เข้าใจว่า
อืม อืม
ผักที่เราปลูกแบบเคมีเนี่ยเราเร่งโตมามากเกินไป
ค่ะ
นะครับเขาก็จะมีน้ำอยู่ในตัวเยอะมากเวลาจะเน่าเสียก็เละเป็นน้ำแต่ในขณะที่ผักที่เติบโตตามธรรมชาติเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เวลาเขาจะ ผุพังย่อยสลายเนี่ย
อืม
เขาก็จะแห้งตาย
อืม
เหมือนกับใบไม้ที่ร่วงหล่น
อืมก็เป็นไปตามธรรมชาติ
นะครับ นี่คือเป็นไปตามธรรมชาติ
อืม
นะครับอันเนี้ยก็เป็นแบบนี้นะฮะที่เราอยากจะให้คนในเมืองทั่วๆไปเนี่ยได้เห็นว่าเรากำลังเลือก
อืม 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 ค่ะ
วิถีชีวิตแบบไหนเรากำลังจะเลือกที่จะอยู่กับอะไร
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะมาปลูกผักสำหรับคนเมืองก็ยากแล้วนะ
ครับ
และการที่จะมาปลูกผักแบบปลอดสารแบบเกษตรอินทรีย์ยิ่งยากไปอีกเดี๋ยวคราวหน้าจะมาให้คุณปิ้นบอกว่าวิธีการหรือเทคนิค
ครับ
คิดว่าไม่น่าจะยากเกินไปเพราะว่าคุณปิ้นก็ทำสำเร็จมาแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะไปชมกันช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ครับ ครับ
เวลาไปเที่ยวทะเลหรือว่าเที่ยวเกาะโปรดคิดให้ดีก่อนทิ้งขยะแต่ละชิ้นนะคะ ไม่อย่างนั้นคุณอาจเป็นผู้หนึ่งที่สร้างความยากลำบากให้กับชาวบ้านที่อยู่ใกล้ทะเลแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ขยะที่เก็บได้จากในทะเลแถวบ้านผมนะครับ มีหลายอย่าง มีทั้งกระสอบกล่องโฟมถุงพลาสติก ถามว่าพวกเราเหนื่อยไหม ถึงเหนื่อยพวกเราก็ต้องทำครับ ไม่งั้นกุ้งหอยปูปลาที่อยู่ในทะเลจะไม่มีที่อยู่อาศัยครับผม
อยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันคิดก่อนที่จะทิ้งขยะลงทะเล เราลงไปเก็บขยะชายหาดเนี่ยครั้งหนึ่งได้ 3-4 ตันทุกครั้ง เพื่อให้สัตว์น้ำสัตว์ทะเลบ้านเราเนี่ยเขาสามารถอยู่ได้ ซึ่งจะส่งผลดีกับลูกหลานของเราในวันข้างหน้าครับ
ชาวหนองแซบแห่งมาบตาพุดทุกคนเขาห่วงใยในสิ่งแวดล้อมทางทะเลค่ะด้วยการคอยเก็บขยะรักษาความสะอาด เพราะว่าพวกเขาอยากจะเห็นทะเลระยองสวยสะอาดตลอดไปค่ะ
เพราะสิ่งแวดล้อมอยู่รอบตัวเราจึงไม่ยากที่วันนี้เราจะช่วยกันดูแล ร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆ จากกลุ่มปตท.
ท่านผู้ชมคะกลับมาสนทนากันต่อค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าจริงหรือเปล่าที่คนเมืองสามารถปลูกผักได้อันนี้คือแปลงผักที่บ้านคุณปรินซ์นั่นเอง
ครับ ครับ
สมมุติว่าเรามีอาจจะเป็นทาวน์เฮาส์
ฮะถ้าเป็นบ้านเดี่ยวหรือว่าเป็นทาวน์เฮาส์หรือว่าเป็นพื้นที่ที่มีบริเวณบ้านบ้างนะครับเราก็สามารถปลูกผักง่ายๆนะฮะ
ค่ะ อืม
เราก็ไม่ต้องไปขุดดินให้เสียเวลานะ
อืม
เราก็หาอิฐบล็อกนะครับหรือว่าอิฐบล็อกประสานแบบนี้มาก่อเป็นรูปแปลงเลย
อืม ค่ะ
และผสมดินจากข้างนอกนะครับเอาดินส่วนหนึ่งปุ๋ยคอกเอาดิน3ส่วน
อืม ดินสามส่วน
ปุ๋ยคอกส่วนหนึ่งคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่ไว้ในแปลงเอาหาหญ้าหาฟางแห้งอะไรต่างๆมาคลุมนะครับ
อืม อืมอืมค่ะ
รดน้ำใส่น้ำหมักชีวภาพอะไร
อืม
ทิ้งไว้นะครับอย่างน้อย2อาทิตย์นะครับแล้วเราค่อยปลูกผัก
ค่ะ ค่ะ
เท่านี้
ก็คือเตรียมดินก่อน
เตรียมดินเอาไว้ก่อนนะครับ
ให้มันมีความชุ่มชื้นก่อน
ให้มีความชุ่มชื้นก่อนระหว่าง2อาทิตย์นั้นแล้วก็ไปเพาะกล้าอะไรรอไว้
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็เอาต้นกล้ามาย้ายลง
อันนี้คือผักอะไร
อันนี้คือผักที่เราใช้กินจับฉ่ายนะฮะเรียกว่าผักชุนฉ่าย
อันนี้คือใช้ปุ๋ยเร่งโตป่ะเนี่ย
ไม่ใช้ฮะอันนี้ก็ใช้ปุ๋ยธรรมชาตินะครับไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะฮะ
อืม ค่ะ ทำไมมันอวบได้ขนาดนี้ ปุ๋ยธรรมชาติคือปุ๋ยคอก
ครับใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักที่เราทำเอง
ปุ๋ยหมักที่ทำเองด้วย
ครับแต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดในฤดูนี้เราปลูกพวกผักที่ทอดยอดได้ไวอย่างผักบุ้งเนี่ยเห็นไหม
อืม เพราะฉะนั้นผักบุ้งเนี่ย
ผักบุ้งเนี่ยก็จะไม่มีรอยอะไรเลย
จะเป็นผักที่ชอบอากาศร้อนคือต้องอยู่กับแดดด้วยไหมคะ
นะครับ ชอบอากาศร้อน นะครับ ฮะได้แดดเต็มที่เนี่ยต้นก็จะตั้งตรงสวยงาม
อืม
นะครับไม่เลื้อยโยเยไปมาแล้วเราจะเห็นว่าสีของใบที่เราปลูกเนี่ยจะสีไม่เหมือนท้องตลาด
ค่ะ มันดูเข้มกว่า อ่อนกว่า
สีจะตองเขียว
อืม
นะครับแต่ผักท้องตลาดเนี่ยจะสีเขียวเข้ม
ค่ะ
นะครับสีจะเป็นคนละแบบกัน
อืม อ
นะคืรับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่ง
ม เป็นวิธีสังเกตอย่างหนึ่ง
ที่สังเกตอย่างหนึ่งว่าถ้าเราอยากปลูกผักอยากกินผักที่มาตามธรรมชาติเนี่ย
อืม อืม
สีเนี่ยจะไม่เข้ม
จะไม่เข้มมาก
มาก
เพราะเราไม่ได้มี
นะครับ
อะไรไปบำรุง
เราไม่ได้ไปเร่งมัน
ใบ
นะครับ
บำรุงอะไรมากมาย
เราไม่ได้ไปเร่งมันมากนะครับเพราะมัน
อืม แล้วลำต้นเกี่ยวไหมคะว่าลำต้นเราอาจจะไม่ได้อวบอ้วนมากนักอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็
หรือเหมือนกันพอๆกัน
พออวบนะครับเนี่ยครับ
อืม
มันก็ลำต้นก็จะมีขนาดใกล้เคียงกัน
ค่ะ
นะครับถ้าเราแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือที่ต่างเลยก็จะเป็นที่ราก นะครับ ถ้าเป็นที่รากถ้าเป็นผักที่เราซื้อตามท้องตลาดเนี่ย
อืม
รากฝอยเขาจะเยอะ
ค่ะ
แต่ในขณะของเราเนี่ยรากแก้วจะเยอะ
อืม
รากจะหยั่งได้ลึกกว่าของเขาจะรากลื่นกว่าเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ถ้าเราไปสังเกตผักตามในท้องตลาดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าถ้าเราอยากรู้ว่าเป็นผักอินทรีย์ไม่อินทรีย์เนี่ยให้หนึ่ง
อืม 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 ดูรากก็ได้
ดูสีดูราก
อืม
นะครับถ้า
ดูใบ
รากฝอยเยอะแล้วตื้นๆเนี่ยแสดงว่าพวกนี้ผักที่ปลูกโดยใช้สารเคมี
อืม
นะครับเพราะรากเนี่ยเขาจะไปเดินกินอาหารไม่เก่งแต่ถ้าเกิดเราปลูกผักแบบอินทรีย์เนี่ยรากเขาจะลงไปลึกเลย
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราเน้นการบำรุงดินให้มีความโปร่งร่วนซุยเขาก็จะลงไปลึก
อืม ค่ะ ก็เดือนหนึ่งกินได้
เดือนหนึ่งกินได้
เดือนหนึ่งคือเราก็ถอนออกมาให้หมด
ครับ
กินแล้วก็แปลงผักเนี่ยก็
แล้วก็ขุดแล้วก็เตรียมแปลงใหม่
เราก็เตรียมแปลงใหม่ จะปลูกอะไรก็ได้
ครับ ครับจะปลูกอะไรก็ได้นะครับ
อืม
ที่นี่เราก็จะใช้ปุ๋ยหมักเป็นหลักแต่เมื่อกี้ที่แนะนำไปให้ใช้ปุ๋ยคอกเนี่ยเพราะว่าทั่วไปเราจะหาปุ๋ยหมักไม่ได้
ค่ะ อ
นะคืรับถ้าบ้านไม่มีบริเวณให้ทำ
ม ค่ะ ก็คือเตรียมดินใหม่ก็ปลูกใหม่ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นพืชชนิดเดิมแล้วแต่เราว่าเราอยากจะ
ครับ ครับ
ทานอะไรปลูกอะไร
ครับ ฮะควรจะปลูกแบบสลับหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อควรจะปลูก
ถ้าเกิดสมมติแปลงนี้เคยปลูกผักบุ้ง
อืม
รุ่นหน้าเราจะไม่ปลูกผักบุ้งแล้วเราจะปลูกสลัดปลูกคะน้าปลูกอะไรแทน
อืม อืม
นะครับเพื่อที่ว่าแมลงที่จะมากัดกินผักเขาเนี่ยเขาจะได้จำไม่ได้ว่าตรงนี้เคยมีผักบุ้งอยู่นะ
อืม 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 เดี๋ยวเขาจะอยู่ถาวร
เนี่ยนะครับ ก็หลอกๆเข้าไปบ้างนะครับหลอกล่อกันไปไปอยู่แปลงอื่นบ้าง
อืม ค่ะ
นะครับ
ถ้าเป็นบ้านที่ไม่ได้มีบริเวณเป็นทาวน์เฮาส์อาจจะอยู่คอนโด อยู่หอพักหรืออะไรอย่างเงี้ย ปลูกได้ไหมคะ
ปลูกได้ฮะก็ปลูกในภาชนะฮะ
มีผักที่ปลูกในภาชนะและทานได้ด้วยแล้วก็
ก็คือ อยู่ในภาก็ทานได้ด้วยมีทั้งผักที่ไม่ต้องการแสงแดด
อืม อืม
ส่วนผักที่การแสงแดดเราต้องการปลูกในภาชนะเนี่ยเราก็ยกไปหาแดด
ไปที่ระเบียงซะหน่อย
นะครับไปที่ระเบียงซะหน่อยเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันก็ได้ฮะเดี๋ยวพาไปดู
ค่ะได้ค่ะ ขวดน้ำที่เราซื้อใส่น้ำทั่วไปเนี่ยแหละ
นะครับ ก็มี ขวดน้ำเนี่ยเห็นไหมฮะเราเจาะรู
อืม
เราเจาะรูให้ทั่วนะครับข้างใต้ให้ระบายน้ำได้
ค่ะ
เราใส่ดินที่เราปรุงอย่างดีแล้วใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก
ดินนี่ต้องเป็นดินเหนียวดินอะไรดิน
ดินใช้ผสมใบไม้เยอะๆเราเน้นให้ใช้ดินใบก้ามปูดินผสมใบก้ามปูนะครับ
ที่เราไปซื้อเป็นถุงๆได้ไหมคะ
ที่ซื้อเป็นถุงๆก็ได้แต่ว่าเลือกที่มันมีใบไม้เยอะๆนะครับเพราะว่าเราต้องการใบไม้เนี่ยเพื่อให้มันเกิดช่องว่างในดิน
อืม ค่ะน้ำมันจะได้ไหลเวียนได้ดี
นะครับแล้ว ก็เกิดไหลเวียนได้ดีแล้วก็เราใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกไปเป็นอาหารให้มัน
อืม ค่ะ
นะครับเนี่ยเราก็จะปลูกผักสลัดในนี้
แล้วเราต้องมีกากมะพร้าว
ต้อง
คือต้องมีอะไรมาคลุมดินว่างั้นเถอะ
มีเอาไว้คลุมหน้าดินไว้เพื่อที่ว่าหนึ่งประหยัดน้ำในเมืองแพง
โอเค ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็เราลดน้ำแล้วเนี่ยลดวันละครั้งสองครั้งก็พอละพืชไม่เหี่ยวใช้ได้นะครับการที่เราปกปิดหน้าดินไว้เนี่ยดินก็จะมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ยังมีความร่วนซุยอยู่ตลอดด้วยเพราะมันป้องกันแรงกระแทกในการที่น้ำลดลงมาอัดมัน
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เงี้ยนะครับ นะเนี่ยสมมติว่าเราอยากปลูกต้นหอมก็ได้นะครับ
อืม
ต้นหอมนี่เราก็ไปเอาหัวหอมมาปัก
หัวหอมเล็กเนี่ยที่เราใช้ตำน้ำพริกทำก
หัวหอมเล็กๆครับอัย่างนั้นก็ได้หรือจะมีพันธุ์เฉพาะของมันเรียกว่าหอมแบ่ง
บข้าว ค่ะ
นะครับหอมแบ่งเราก็เอาหอมแบ่งนั้นมาปักก็ได้นะครับหรือต้นหอมที่เรากินเหลือเราเหลือต้นแล้วให้มันแช่น้ำให้ออกรากเรามาปัก
อืม
แล้วเราบำรุงเขาก็กลับมาเกิดขึ้นอย่างนี้ได้อีก
อ๋อ
นะครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้คือผักที่เราปลูกแล้วปลูกในเมืองได้แล้ว
อืม อืมเรากินอยู่ประจำด้วย
เรียก ครับ
อืม
ใช่กินอยู่ประจำนะครับหรือ
ค่ะ
แม้กระทั่ง เป็นผักที่ไม่ต้องการแสงแดดมาก
อืม
นะครับอย่างนี้เรียกว่าต้นอ่อนทานตะวัน
ต้นอ่อนทานตะวัน
ก็คือเมล็ดทานตะวันเมล็ดทานตะวันนะฮะแล้ว
ทานได้ ค่ะ
เอามาเพาะลงดิน
เพาะเหมือนถั่วงอกไหมคะ
เพาะเหมือนถั่วงอกเลยนะครับ
คือในนี้เป็นดินไหม
ในนี้เป็นดินที่เราร่อนละเอียดละผสมขุยมะพร้าวแล้วก็ใส่ลงไปประมาณครึ่งหนึ่งเอาเมล็ดทานตะวันโรยลงไปนะครับแล้วโรยไปเยอะๆเลยนะแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็รดจนเขาขึ้นมาอันนี้อายุแค่5วันเอง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ้อ
อายุ5วันปุ๊บเราก็ทานได้เลย
อย่างนี้เลย
กินได้เลยครับ
รดน้ำเช้าเย็นเหมือนกัน
ครับรดน้ำเช้าเย็นเหมือนกันคือจะอร่อยกว่าถั่วงอกด้วยแล้วมีใบเขียว
อันนี้เราเอาไปผัดกินเหมือนถั่วงอกก็ได้
ผัดกินเหมือนถั่วงอกก็ได้
ทานสดเป็นสลัดก็ได้
ครับต้มผัดแกงทอดได้หมดเลย
อ๋อ
นะครับ
แล้วเม็ดทานตะวันก็คือเม็ดทานตะวันที่เราทั่วไปเนี่ยที่ขายทั่วไปที่ให้นกกินอย่างนั้นเหรอ
สามารถ ที่ให้นกกินนะฮะต้องอย่าเอาที่คั่วแล้วถ้าคั่วแล้วกินไม่ได้เอามาเพาะงอกไม่ได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือเป็น
อืม อันนี้ก็ปลูกใส่เข่งใส่
ปลูกใส่เข่งปลูกในแก้วปลูกใน
อืม
ภาชนะตะกร้าอะไรก็ได้นะครับ
มันต้องระบายน้ำได้ดีเป็นพิเศษไหม
อันนี้นะครับก็ขอให้มันมีรูละเอียดละเอียดระบายน้ำได้ก็เพียงพอแล้ว
ค่ะ อืม อืม 5วันก็กินได้
นะครับขอให้อุ้มดินให้อยู่
อืม
แล้วก็ระบายน้ำออกมาได้นี่ก็ถือว่าใช้ได้หมดแล้ว
ไม่ต้องการแสงแดด
ฮะพวกนี้ปลูกในคอนโดยังได้เลยนะครับแสงนีออนก็พอละ
อืม อืม
นะครับแสงริมหน้าต่างก็พอละนะครับเพราะไม่ต้องการแสงแดดเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีแสงเลยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นะครับก็จะได้อีกแบบหนึ่งนะครับเหมือนถั่วงอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วถั่วงอกก็ปลูกแบบเดียวกันไหมคะถั่วงอก
นะฮะ แบบนี้ก็ปลูกได้ฮะถั่วงอกหัวโตถั่วงอกหัวเล็กอะไรได้หมดเลย
ก็เอาถั่วเขียวนั่นแหละ
ก็เอาถั่วเขียวหรือว่าถั่วอื่นก็ได้นะครับถั่วแดงถั่วดำถั่วเหลืองถั่วลิสงก็ทำเป็นถั่วงอกได้
อืม ค่ะ
นะครับ
แล้วเอามาโรยใส่
ฮะเอามาโรยใส่แบบนี้แล้วก็ไปล้างถั่วงอกเอารดน้ำวันละ2เวลา
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นถั่วงอกเนี่ยเราไม่ต้องการให้เขามีใบเขียวเกิดขึ้นเนี่ยเราก็เอาอะไรมาครอบให้มันดำ
ค่ะ
เอาไว้
อ๋อโอเค
นะครับ แค่นั้นเอง
ค่ะค่ะค่าใช้จ่ายในการดูแลมันเนี่ยมั
นะครับ ครับ
นแพงไหมคะเทียบกับเราไปซื้อผักมากิน อยากให้เล่าถึงว่าบางทีน้ำประปามันก็แพงนะ
ครับ
แล้วผักหรือยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องคำนวณอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
ถ้าคำนวณเฉพาะราคาผักเนี่ยมันแพงกว่า
อืม ค่ะ
แต่ถ้าคำนวณกับการรักษาสุขภาพของเราเนี่ยมันถูกกว่าเยอะเลย
อืม อ
นะครับเพราะว่า
ืม
นี่ผมเอาจากประสบการณ์เราเองเนี่ยพอเรามาเริ่มใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ผมเลิกกินยาแผนปัจจุบันเนี่ย มาประมาณ7 ปีแล้ว
อืม
นะครับไม่ได้กิน
แล้วรู้ได้เลยว่าสุขภาพเราดีขึ้น
พาราสักเม็ดนี่ก็ยังไม่ได้กินเลย
อืม
นะครับเพราะว่าเราสุขภาพดีขึ้นอย่างเห็นๆเลยนะฮะ
อืมอืม
เวลาเจ็บป่วยอะไรทีร่างกายรู้ตัวก่อนแล้วก็กินแค่สมุนไพรกินฟ้าทลายโจรนะครับที่เราเอามาไล่แมลงนี่แหละ
อืม อืม อืม
<laughs> นะครับกินแค่ไม่กี่เม็ดเองหายนะครับคืนเดียวก็หายนะครับกินผักสดกินผลไม้บ่อยๆเนี่ยเป็นหวัดเนี่ยไม่เป็นเลย
ค่ะอืม อืม ค่ะ อืม อืม
นะครับปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่เป็นเลยถ้าไม่ได้อุตริไปตากฝน
ค่ะ อืม อืม
อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม
พวกนี้แทบจะไม่เป็นเลยนอนดึกก็ไม่ค่อยเพลีย
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะไม่นอนดึกอยู่แล้วเพราะเราต้องตื่นเช้ามาดูแลต้นไม้มาอะไร
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเทียบกับการรักษาสุขภาพของเรา
ครับ คุ้มมาก
คุ้มมาก
นะครับเพราะว่า หลายๆคนเนี่ยที่ป่วยแล้วหันมาเรียนรู้ที่จะปลูกผักทานเองเนี่ย
อืม ค่ะ
สุขภาพเขาก็กลับมาดีขึ้นอีก
อืม
นะครับเพราะว่าลดค่าใช้จ่ายเรื่องการไปรักษาพยาบาล
อืม ค่ะค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้าอย่างงั้นเนี่ยการดูแลรักษาผักเนี่ย มันต้องใช้เวลาเยอะไหมคะอย่างว่าคนเมืองเราไม่ค่อยมีเวลานะคะ
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราให้เวลากับวันหยุดสุดสัปดาห์ของเราเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นชาวสวนสุดสัปดาห์นะฮะ
ค่ะ <chuckles>
ก็ ถือว่าให้เวลากับมันเพียงพอแล้ว
อืม อืม
นะครับเรามาขุดดินใส่ปุ๋ยรดน้ำต่างๆเหล่านี้มันก็ให้เวลากับพืชผักของเราเนี่ยพอสมควรแล้ว
อืม อืม
นะครับแค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนมีประเด็นหนึ่งที่ว่าเรื่องที่ทำให้มันถูกลงเนี่ย
อา
คือถ้าเทียบกับราคาผักท้องตลาดเนี่ยอาจจะแพงกว่า
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเทียบกับราคาผักปลอดสารที่เราจะไปซื้อเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าถูกกว่าอีก
อืม ใช่เพราะผักปลอดสารแพงนะ
นะครับ ผักปลอดสารเนี่ยแพงเพราะว่าค่านอกจากผักท้องตลาดเนี่ยถูกเกินไปแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ยังมีค่าส่งหุ้นอีกมากมาย
อืม
นะครับค่าการจัดการที่แบบว่าจะต้องขนมันเนี่ยไปหาผู้บริโภคเอาไปขึ้นห้างขึ้นเชลฟ์ขึ้นอะไรเนี่ยมีทั้งค่าแอร์ค่าขนส่งค่า
อืม ค่ะ อืม
การจัดการต่างๆเนี่ยพอรวมไปรวมมาเนี่ยถือว่าแพงมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดผักที่เราปลูกกินเองนะครับแล้วเราไปใช้วิธีแบ่งปัน
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยแบ่งปันเครือญาติหรือว่าแบ่งปันกับผู้บริโภคที่อยากจะเป็นสมาชิก
อืม
แบบนี้นะครับพวกนี้ถือว่าถูกกว่ากันมากมายเลยทีเดียว
ถูกกว่าผักปลอดสารพิษทั่วไปอีกต่างหาก
นะครับ ฮะถูกมากเลยฮะเทียบกันแล้วถูกมากๆเลย
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณค่ะคุณนคร
หมดเวลาแล้ว
ลิมปะคุปถาวรนะคะหรือคุณปินค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ท่านผู้ชมคะวันนี้รายการของสถานีความคิดหมดลงแล้วค่ะดิฉันสุวิญญานุ่นพันธ์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ